สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ mimi the Tarot อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ 1-15 ตุลาคมนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ และชาวราศีพฤษภนะคะ mimi จะแบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือราศีเลยนะคะ ในรายละเอียดคลิปจะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะแล้วก็คนมีคู่ขอชี้แจงรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก็คือ mimi อะค่ะ จะรวมทั้งคนที่คุยกันอยู่หรือว่าเป็นแฟนกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพลังงานถ้าเกิดว่ามัน เหมือนไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะคะ ในอนาคตก็อาจจะทำคลิปความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนแยกอีกทีนึงนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าจะมีเวลาไหมนะคะ แต่เท่าที่ทำของแต่ละราศีที่ผ่านมาค่ะ พลังงานก็ค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะว่าตอนนี้คนโสดกำลังพบเจอกับอะไรบ้างค่ะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ คนโสดนะคะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนนะคะเพิ่งแบบว่าจบอะไรเดิมๆเก่าๆมานะคะ ขอแยกเป็น2กรณีก่อนนะคะ คนที่เพิ่งจบอะไรเดิมๆเก่าๆมา เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณปวดหัวอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะคะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อะค่ะ ไม่ได้มาจากตัวคุณหรือความต้องการของคุณด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนโชคชะตาค่ะ ที่ เข้ามาจัดการนะคะ บางทีบางคนนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สมควรกับตัวเองนะคะ คืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็ไม่ยอมออกมาจากมันสักทีนะคะ โชคชะตาก็เลยจะเป็นคนนำพาคุณออกมาเองค่ะ แล้วก็กรณีที่2นะคะ บางคนก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ คือ ยังไม่ยอมจบอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง มีความไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ แต่ถามว่า เหมือนจะได้ทำความเข้าใจกันไหม ก็ไม่นะคะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนปล่อยให้ กาลเวลามันแบบ จัดการปัญหานั้นด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันที่ 1-15 ตุลาคมนี้ค่ะ ทิศทางดวงความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งกรณีนะคะ ก็คือบางคนนะคะ ยังอยู่เป็นโสดอยู่นะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลัง ทำความเข้าใจกับชีวิตของตัวเอง ความต้องการของตัวเองนะคะ บางคนกำลังทบทวนกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วแบบทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้น เป็นเพราะการกระทำของอีกฝั่ง หรือว่าเป็นเพราะตัวเราอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเหมือนคุณก็รอคอยนะคะ ว่าจะได้พบเจอคนที่ดี โชคชะตาจะนำพาคนที่ดีมาให้คุณอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงอยู่กับตัวเองนะคะ มาดูกันค่ะว่า 1-15 ตุลาคมนี้ ทิศทางดวงความรักของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรนะคะว่าคนโสดอะค่ะจะเหมือนแบบ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจนะคะ คุณอยากจะเลิกพยายามแล้วนะคะ อยากจะกลับมาดูแลตัวเอง อยากจะมา สร้างความมั่นใจ สร้างฐานะ สร้างการเงินอะไรให้ตัวเองแบบนี้ค่ะ คุณจะกลับมาทำเพื่อตัวเองนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้คุณทำเพื่อเขามามากแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะหยุดแล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า แล้วไพ่อะค่ะ อยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมไหมคะ ไพ่ก็ได้บอกนะคะว่าเร็วๆนี้อะค่ะ บางคนอาจจะได้เจอใครใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ร้อนแรง แล้วก็เหมือนแบบเป็นคนสนุกสนานอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะดูเจ้าชู้ได้นะคะ ดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์อะค่ะ เข้ามาหาคุณนะคะ แต่การที่เขาดูเจ้าชู้ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า เราก็ต้องค่อยๆศึกษาไปนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงอะค่ะ ดูความสัมพันธ์จะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็บางคนถ้าเกิดว่าถามถึงคนเก่าอะค่ะ ก็คือเหมือน เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วเราแล้วอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าความคิดความรู้สึกของ แต่ละคนเป็นยังไงบ้างอะค่ะ เดี๋ยวขอดูฝั่งตรงข้ามของคนเก่าบ้างนะคะว่าคนเก่าที่เราจบไปแล้วหรือว่าคนที่เรากำลังทะเลาะอยู่ตอนนี้ค่ะ หรือว่าดำเนินในความสัมพันธ์อยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราและความสัมพันธ์บ้างค่ะ หลายคนนะคะ คือ ดูไม่ได้ติดต่ออะไรกับคนเก่าๆแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างจะห่างเหินกับคุณพอสมควรนะคะ ดูเขาอยากจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในที่นี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่า สิ่งที่เขาอยากจะเริ่มต้นนะคะ คือเป็นการงานของเขา ชีวิตตัวเขาเอง หรือว่าอยากจะเริ่มต้นยังไงกับคุณกันแน่ แต่เท่าที่เราถามเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คืออย่างน้อยเขาก็มีความคิดถึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ตอนนี้มันยังเป็นแค่ความคิดอะค่ะ เขายังไม่ได้คิดจะเหมือนแบบลงมือทำอะไรนะคะ เหมือนเป็นแค่ความคิดถึงอะค่ะ มาดูกันนะคะว่าแล้วตัวคุณนะคะคิดยังไงกับเขาบ้างคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ที่เดินออกมาแล้วอะค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ยึดติดอะไรกับเขาแล้วนะคะ คุณรู้สึกโล่งสบายใจด้วยซ้ำนะคะ ที่ได้เดินออกมานะคะ เพราะว่าคุณได้รู้สึกว่าปลดปล่อยอะค่ะ อะไรที่มันเคยหนักเคยหน่วงอะค่ะ มันได้หมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณสนุกสนานกับการใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ บางคนก็กลับมาโฟกัสที่การทำงานนะคะ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกนะคะว่า ชาวราศีพฤษภบางคนนะคะ อาจจะเป็นเหมือนมันเป็นคู่กันเป็นคู่แท้อะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่ก็บอกนะคะว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักคุณจริง แล้วก็เป็นคู่กันจริงๆอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณสองคนจะได้กลับมาหากันนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณต้องพยายามอะค่ะ ไม่ใช่ ไปพยายามเพื่อตัวเขาหรือเพื่อความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นการสร้างความมั่นคง หรือว่าทำสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นการทำเพื่อตัวเองมากกว่านะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งอะ เขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนลงมือเองนะคะ แล้วก็กรณีที่2นะคะ ก็คือกับความสัมพันธ์นี้คุณไม่ต้องพยายามอะไรแล้วนะคะ อีกเร็วๆนี้ค่ะ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ เป็นรักที่มีความเท่าเทียมกันนะคะ เขารักคุณและคุณก็รักเขาค่ะ จะมีคน2คนพยายามไปด้วยกันนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่เข้ามาค่ะ ในช่วงเวลา 1-15 ตุลานี้นะคะ เขาอะค่ะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ ดูเหมือนคนคนนี้อะค่ะ ก็เพิ่งจะเลิกลาหรือว่าออกจากความสัมพันธ์ที่เขาเคยเจ็บปวดมานะคะ แล้วก็กรณีที่2นะคะ บางคนนะคะ คือเคยเป็นคนที่เคยจีบคุณมาก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คบหากันอะไรแบบนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเคยเมินเขามาก่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ ก็เลยแบบเหมือนกลับเข้ามาพยายามอีก พอเขารู้ว่าคุณโสดอะค่ะ ก็เลยเหมือนอยากจะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วคุณนะคะรู้สึกยังไงกับเขาบ้างค่ะ หรือว่าบางคนนะคะที่ยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ 100% นะคะ เขาก็รู้สึกได้นะคะว่าคุณก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเขาเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเขาก็จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์อยู่ดีอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณคิดยังไงบ้าง คุณค่อนข้างจะมีกำแพงกับเขาพอสมควรนะคะ ดูแบบ ไม่ค่อยเปิดใจให้กับคนคนนี้อะค่ะ เพราะคุณกลัวว่าคุณจะกลับมาเครียดแล้วก็คิดมาก อีกเพราะความรักอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณยัง move on ไม่ได้นะคะ จากคนเก่าอะค่ะ คุณยังเหมือนแบบอยู่กับบาดแผลเดิมๆอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังดูคลุมเครืออยู่นะคะ เพราะว่าคุณก็ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นะคะ เร็วๆนี้ดูท่าทางจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ กับคนใหม่ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วชาวราศีพฤษภอะค่ะ คนที่ move on ออกมาหรือว่า เป็นโสดอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองคนเดียวตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูไพ่ดูโทนดีกว่าที่แล้วมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกลับมาอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ คุณก็จะได้เกิดการ balance ในตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะได้เกิดการปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็มีการคิดทบทวนนะคะว่า สิ่งที่แล้วมาค่ะ มันผิดพลาดเพราะอะไร หรือว่าที่มันเกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะเราหรือเปล่า หรือว่าเพราะอีกฝ่ายเป็นคนแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะเกิดการคิดทบทวนแล้วก็ตกตะกอนกับตัวเองนะคะ แล้วคุณ ตอนที่คุณใช้เวลาอยู่กับคนเดียวอะค่ะ คุณจะรู้สึกสนุกสนานแล้วก็มีเสน่ห์มากกว่าตอนที่อยู่กับ เหมือนพวกเขาเหล่านั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง จะทำอะไรก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะไปที่ไหนก็ได้ รู้สึกว่าได้ตามใจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกว่าตอนที่ อยู่กับความสัมพันธ์ที่แล้วมา หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะ ดูคุณจะมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ยังไง mimi ก็เป็นกำลังใจให้คนที่โสดอยู่นะคะ ยังไงซะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เพราะว่าเราคู่ควรที่จะมีความสุขค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ ก็ขอให้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีความสุขก็อยู่กับตัวเองก็ได้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วค่อยเปิดใจนะคะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้อะค่ะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีพฤษภ กำลังเจอกับสถานการณ์อะไรบ้าง ดูเหมือนในช่วงนี้นะคะ คนมีคู่ค่อนข้างจะคิดมากนะคะในความสัมพันธ์นะคะ บางทีคุณรู้สึกว่า เหมือน การกระทำอะค่ะ มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะฝั่งตัวคุณหรือเขานะคะ ทำให้คุณนะคะ กลับมาทบทวนกับตัวเองนะคะ แล้วก็ คิดมากในความสัมพันธ์นะคะ ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเขาไม่ค่อยชัดเจน ทำไมเขาไม่ค่อยจะแอคชั่นอะไรในความสัมพันธ์เลยอะค่ะ ทำให้ตัวคุณเองนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะแบบ work ในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ขาดความสม่ำเสมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 1-15 ตุลาคมนี้อะค่ะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับคู่จะเป็นยังไงบ้างคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ดูเหมือนจะมีกำแพง ให้กันมากขึ้นนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ ตัวเขาเองก็ไม่กล้าที่จะแบบ เข้ามา เพราะเขาไม่รู้ว่าตกลงคุณกำลังคิดอะไรอยู่อะค่ะ แต่ว่าดูเหมือนเร็วๆนี้อะค่ะ พวกคุณสองคนจะเหมือนตัดสินใจนะคะ ที่จะปรับจูนเข้าหากัน ที่จะหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไป อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ในความสัมพันธ์บ้างนะคะ บางคนนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ อยู่คนละพื้นที่ อยู่คนละจังหวัด หรืออยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเหงานะคะ แต่ว่า เขาอะค่ะ เหมือนแบบอาจจะรู้สึกเหงา แล้วก็อยู่คนเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้อะค่ะ เขาเหมือนแบบออกมาจาก พื้นที่ของเขามากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า มันจะ ถ้าปล่อยไปมันคงไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น อยากจะแสดงออกทางความรู้สึกให้มันมากขึ้น แล้วก็คนบางคนนะคะ ในบางคู่อะค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะวางแผนอนาคตกับคุณมากขึ้น หรือว่าบางคนอยากจะพาไปเที่ยวก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างนะคะ กลับกันนะคะ ชาวราศีพฤษภอะค่ะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยนะคะ รู้สึกว่าคุณดูไม่ออกอะค่ะว่าตกลงเขาคิดยังไงกันแน่ แล้วก็เหมือน คุณรู้สึกว่าคุณหมกมุ่นอยู่กับเขามากเกินไป แล้วคนบางคู่นะคะ คุณรู้สึกว่า อยากจะจบในความสัมพันธ์นี้ อยากจะเดินออกมา เพราะว่ามันเครียด แล้วก็ไม่เป็นตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ คุณรู้สึกว่าอยากจะจบความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็ อาจจะมีการอยากเดินทางไปหากัน หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวไปใช้เวลาด้วยกันได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรของกับคนมีคู่บ้างค่ะ ตอนนี้ไพ่ก็ได้บอกนะคะว่า พวกคุณสองคนนะคะ ชิลบ้างก็ได้นะคะ ใช้เวลากับตัวเองก็ได้ มีความสุขก่อนก็ได้นะคะ แล้วแบบถ้าเกิดว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่านี้ ก็อาจจะเติมสีสันเติม passion ให้กันบ้าง เติมความแบบเซ็กซี่มีเสน่ห์น่าเย้ายวนมากขึ้น ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบรู้สึกว่า เหมือนหลงใหลคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามถึง แล้วก็ให้ลดความหึงหวงกันด้วยนะคะในช่วงนี้ แต่ว่าถ้าถามถึงแบบว่า ในอนาคตมันจะมั่นคงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ คืออย่าเพิ่งไปคิดนะคะ ให้โฟกัสที่ตอนนี้ ให้โฟกัสที่ปัจจุบันก่อนนะคะ ทำปัจจุบันให้มันดีก่อนค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้าง ไพ่ก็ได้บอกนะคะว่า บางคนนะคะ ที่พอเขาไม่ได้ใช้เวลากับเราไม่ได้คุยกับเราใช่ไหมคะ บางคนอาจจะแบบไปเปิดช้อยเปิดตัวเลือก แล้วทีนี้ทำให้เกิดว่ามีปากเสียงกันอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเลิกอะค่ะ ก็อย่าไปทำแบบนั้นนะคะ คือแบบให้ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นแฟนกันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ให้โฟกัสแค่แฟนคนเดียวนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะอยากที่จะแบบ เหมือนเดินหน้าไปแล้วไม่อยากจะเดินต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ ก็ให้พูดคุยกันด้วยดีนะคะ ให้เจรจากันนะคะว่ายังมองอนาคตไปด้วยกันไหม ถ้าเกิดว่าไม่ก็โอเคค่ะ ถอยออกมาแล้วก็สามารถเปิดช้อยส์เปิดตัวเลือกได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ก็ ดูท่าทางนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ดูคุณจะสามารถ move on ได้ไวนะคะ คือคุณจะไม่เครียดไม่คิดมาก ไม่วิตกกังวลอีกแล้ว จากที่คุณเคยแบบนั่งรอเขามาทั้งวัน นั่งรอเมสเซจอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่ารอที่จะเจอกันนะคะ ก็คือมันไม่ต้องรอแล้วใช่ไหมคะ มันก็ทำให้คุณลดความเครียดแล้วก็คิดมากไปได้เยอะเลยอะค่ะ มาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าขอ แบ่งเป็น2กรณีนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังเดินหน้าต่อไปกับเขาจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเดินออกมาค่ะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูคนที่เดินหน้าต่อไปนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะถ้าคุณยังสู้ต่อไปค่ะ ดูท่าทางนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ ก็จะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่า มีการที่แบบมีอะไรไม่ชัดเจน มีอะไรที่ไม่พูดคุยกันนะคะ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะ จะไม่มีการทำอะไรลับหลังกันอีกแล้วนะคะ ก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ขอดูกรณีที่ คุณเลือกเดินออกมานะคะว่าแล้วแบบความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกเดินออกมานะคะ คุณก็เหมือนแบบ จะจบปัญหานะคะ อันนี้กรณีที่มีรักสามเศร้านะคะ ก็คือจะจบปัญหานั้นไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดที่แบบรู้สึกเหนื่อยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะจบไปนะคะ คุณจะรู้สึกโล่งโปร่งแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะกลับไปโฟกัสที่การงานของตัวเอง ความสำเร็จของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ การงานของคุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ได้รับ ความประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่อะค่ะ mimi ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหนนะคะ จะไปต่อกับเขาหรือว่าจะเดินออกมาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้สิ่งที่คุณเลือกนั้น เป็นสิ่งที่นำพาคุณไปในทิศทางที่มีความสุขนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยคู่ควรที่จะมีความสุขนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีปากเสียงกันหรือว่ามีความไม่เข้าใจกัน อันดับแรกอยากให้พูดคุยกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้ mimi ไปแล้วนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ